วันนี้เป็นวันพระ น้อย เป็นพระเดือน เป็นเดือนค่ำเดือนห้า วันพระหน้าก็สิ้นเดือนห้าก็จะเข้าเดือนหกละ ฝนก็เริ่มมา ปีนี้มันมี8 2 หน เราสมมติเขาจึงเรียกว่าอธิกมาส แปลว่าเดือนเพิ่ม ถ้าแปลเข้าใจนะที่จริงแปลได้ไหน เดือนเกินก็ได้อธิแปลว่าเกินก็ได้แปลว่าเพิ่มก็ได้แปลว่ายิ่งก็ได้เยอะแยะเลยแต่แปลให้เข้าใจว่าปีนี้มีเดือนเพิ่มอย่างนั้นแหละนะ เพราะงั้นเขาจึงเพิ่มเป็นเดือน8เดือน8จะมี2เที่ยวเที่ยวแรกเขาเรียกว่า8แรก เพิ่มมาเดือนที่2เขาเรียกว่า8 2หน เพื่อจะให้พระภิกษุเข้า เดือนที่2ถ้าตามเป็นจริงแล้ว พอ ปีไหนมี8 2หนปีนั้นจะมีพรรษาเดียวจะไม่มีพรรษาหลังมีพรรษาเดียวเลยนะใครจะเข้าพรรษาหลังไม่ได้แล้วเพราะมันไม่มี เพราะว่าฤดูร้อนจึงจะมีเพียงแค่ ฤดูร้อนจึงมีอยู่5เดือนปีนี้นะ ถ้า ปกติฤดูร้อนจะมีอยู่4เดือน เพราะว่า4เดือนฤดูหนาวก็4เดือน ฤดูฝนก็4เดือน ฤดูร้อนก็4เดือนหนาวร้อนฝนเนี่ย ศาสนาเราหรือว่าประเทศเราจะมีอยู่3ฤดู เป็นเหมันฤดูคิมหันฤดูแล้วก็วสันตฤดูก็ทีละ4 4 3ครั้งก็ครบ12แต่ปีนี้ ฤดูร้อนจะมีอยู่5เดือน นะเดือน8มันจะมี2เดือนนะที่กล่าวเลยนะ ประมาณ3ปีจะมีครั้งหนึ่ง3ปีจะมีครั้งหนึ่ง เพื่อจะ โบราณ ถือว่าเป็นคนเก่งมากคนโบราณนะคนยุคนี้ ไม่เก่งคิดไม่เป็นหรอก เขาคิดให้มันฤดู จะไม่เคลื่อน ถ้าไม่เพิ่มมาเดือน8นี่ฤดูมันจะเคลื่อน เคลื่อนยังไงบางทีหน้าหนาว ก็ ยังร้อนอยู่นี่นะบางทีหน้าร้อนฝนมาแล้ว บางทีหน้าฝน มาตั้งนานแล้วยังเขตร้อนเนี่ยเขาปรับให้มันลงตัวกัน ปฏิทินของสากลเขาก็ปรับแต่เขาไม่ปรับเหมือนเรา เขาจะทุก4เดือนเขาจะมี เพิ่มมา1วัน คือเพิ่มเดือนกุมภา ทุกเดือนกุมภาเขาจะเพิ่มมา4 ปีเพิ่มมา1วัน ทำไมถึง4 ปีเพิ่มมา1วันเพราะว่าปฏิทินเขาเนี่ยมันมีเดือนหนึ่งเขามีมากกว่าปฏิทินไทย ของเขามันมีมกรามีกี่วันในพิมพ์ เดือนมกรามีกี่วัน มกรามี31วัน แล้วกุมภามีกี่วัน29หรือ28 28หรือ29มกรากุมภามีนากี่วัน31มกรากุมภามีนาเมษา เมษากี่วัน30เขาจะเป็นอย่างนี้เราก็จำง่ายว่าถ้าลงท้ายว่ายนก็คือ30ถ้าลงท้ายคมก็เป็น31เห็นไหมนี่คือปฏิทินฝรั่งจะอย่างนี้ แต่ปฏิทินไทยจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเดือนอ้าย โยมไพลินนับเป็นไหม เดือนอ้ายและเดือนอะไรอีกเดือนยี่เดือน3เดือน4เดือนอ้ายมีกี่วัน เดือนอ้ายมีกี่วันนะ ไม่มี31ไม่มีหรอกผิดแล้ว เดือนอ้ายเนี่ยอ้ายนี่แปลว่า1ใช่ไหม เดือนหนึ่งนี่มันเป็นเดือน ขี้ เดือนขี้นี้ต้องเป็นเดือน ขาดมีแค่29วัน ถ้าเดือนคู่มันจะมี30วัน นับยังไงก็ขึ้น15ค่ำแรม15ค่ำอย่างนี้เรียกว่าเดือนเต็ม ก็คือ30วันใช่ไหม ข้างขึ้น5 15ข้างแรมก็15ถ้าเดือนขี้มันจะขึ้นอย่างนี้ ถ้าเดือนขี้มันจะขึ้นมันจะมีแรมแค่14ค่ำถ้าเป็นเดือนคู่เช่นเดือนอ้ายเดือนยี่ เดือนยี่เนี่ยจะขึ้น15แล้วก็แรม15จะเป็นอย่างนี้เรื่อยเลย ขี้ เต็ม ขี้ขาดคู่เต็ม พอมันไม่มี31วันเลย มันก็เลยน้อยกว่าเดือนฝรั่ง พอน้อยเสร็จ ปีหนึ่ง นับไปนับมาหายไปตั้งเดือน ไม่ใช่หายไปเดือนหายไป11วันปีหนึ่ง ปฏิทินไทยเนี่ยปฏิทินพระนะเพราะคนไทยไม่ค่อยใช้นะมีแต่พระใช้คนเดียวข้างขึ้นข้างแรมมีแต่พระใช้นะ โยมไม่ได้ใช้หรอก มีแต่พระเท่านั้นใช้ เมื่อพระใช้เสร็จแล้วพระก็เลยมาเติมเอาเดือน8พอ3ปีก็เพิ่มมา1เดือนเลยทำไมถึงว่า3ปีเพราะปีละ11วัน11วัน11วัน3ปีไปกี่วัน เนียนพิมพ์3ปีปีละ11วันปีละ11วันปีละ11วัน3ปีมีกี่วัน 33 วัน 33 วันก็แสดงว่า1 เดือนกับอีก3 วัน เขาก็เลยเพิ่มเป็น1 เดือนเลยให้มันเหลืออีก3 วัน ยังขาดอยู่นั้นยังไม่เต็ม เราเกินเดือนฝรั่งมาอีก3 วัน ทุกๆ3 ปี จะมากกว่าเดือนฝรั่งอีก3 วันก็เลยทดไปอีก7 ปีเพิ่มอีกมา1 วันทีนี้นะก็จะทำอย่างนี้มาเรื่อยๆนี่โบราณนะ พระก็ต้องเรียนไว้ถ้าไม่เรียนก็นับเดือนปีไม่ถูก เราไม่เหมือนฝรั่งฝรั่งเขามีปฏิทินให้เพราะงั้นเราต้องดูปฏิทินเป็น พอถึง เมษา ปีนักกษัตริย์ก็จะเปลี่ยน ปีนี้ปีอะไร ชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสง โยมไพลิน ลืม <laughs> ตอนนี้คนยุคใหม่นี้ไม่รู้หรอก ปีเถาะใช่ไหมเถาะก็ยังไม่เปลี่ยนนะต้อง สงกรานต์เสร็จแล้วหลังสงกรานต์คือจะเปลี่ยนเป็นปีเถาะนะ ไม่ใช่เปลี่ยนมกราไม่ใช่นะมกรายังไม่เปลี่ยนจะเปลี่ยนเป็น พอสงกรานต์ปุ๊บก็เปลี่ยนปีเถาะทันทีเลยก็จะเปลี่ยนทุกๆสงกรานต์หลังสงกรานต์เสร็จ มันค่อยๆเรียน ถ้าฟังปุ๊บปั๊บหนูงงหมดเลยต้องค่อยๆเรียนรู้นะ พูดรออาจารย์ก้อง มาอย่าง ยังไม่มาเนาะ <coughs> นี่คือ ปีนี้ของปีนี้จะมี8 2 ครั้ง เราได้กำไรว่าปีนี้ถ้าใครเป็นอย่างนี้ทุกปีทุกปีเราจะแก่ช้านะ เพราะมันปีที่13 เดือนทุกปีทุกปีก็ดีนะ ถ้า12มันเร็วหน่อยใช่ไหมทำให้อายุเราสั้นไว ยิ่งสัก3 ปีค่อยปีใหม่ทีหนึ่งนี่ดีไหมเนนพิมพ์3 ปี4 ปีค่อยปีใหม่ทีหนึ่งโอ้เราก็มาได้นับทีหนึ่งปี ตอนนี้หลวงพ่อก็คงจะมีสัก7 ปี สัก10 ปีอย่างเงี้ยนะเพราะมันนานๆปีใหม่นี่มันปี มกราทีใดปีใหม่ทุกทีเลยเราก็อายุเราก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็แก่เรื่อยๆนะ <coughs> เคยเล่าให้โยมฟังว่า นาฬิกามันโชคดีแล้วมันมีอยู่3 เข็มใช่ไหมโยม ไอ้3 เข็มเนี่ยเราไม่เห็น ถ้ามันมีสัก 4-5 เข็มนั่นน่ะ เข็มหนึ่ง ทุกๆวินาทีมันจะติ๊กใช่ไหม อีกเข็มที่2ยาวหน่อยก็ทุกๆนาที ทุกๆ60 วินาทีมันจะ1กิ๊ก ใช่ไหม พออีกเข็มยาวมันทุก60 นาทีมันค่อย1กิ๊ก มันมีจะ3 เข็มนาฬิกานะ มันจะเลื่อนทีละหนึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงเพราะมัน60วินาทีเป็น1นาทีก็60นาทีเป็น1ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดเพิ่มอีกมาอีก1เข็มดีไหมเนี่ยพิมพ์ เป็นเข็มที่4เพิ่มมาพอ หนึ่งวันค่อย1กิ๊กดีไหม พอถึงเที่ยงคืนแล้วค่อยกิ๊ก1เข็ม1เข็มที่4เป็นได้1วันแล้ว เพิ่มอีกมาอีกเข็มหนึ่ง พอ1เดือนแล้วก็1กิ๊ก ถ้าอย่างนั้นมันจะไม่เดินพอครบเดือนถึงกิ๊ก เพิ่มอีกเป็นเข็มที่5ครบ1ปีจะ1กิ๊ก คนไหนเกิดอายุสั้นๆนะสัก5ปี หรือสัก 4-5 เดือนตายเนี่ยยังไม่เห็นเข็มนาฬิกาเดินสักเข็มเลยใช่ไหมโยม ถ้าเกิดมีเพิ่มขึ้นมาหลายๆเข็มจนมีเข็ม100 ปี1กิ๊กพวกเราไม่เห็นเข็มนี่เดินเลยใช่ไหมโยมใช่ไหมอ้าวตายแล้วนาฬิกาตายหรือเปล่านี่เพราะมันยังไม่เคยเดินเลยเพราะมัน100 ปีมันจะ1กิ๊กเนี่ย จบเลยในพิมพ์เนี่ย ยังไม่เห็น เข็ม5 ปีเดินเลยเนาะ ได้กี่ปีแล้วครับ ได้กี่ปีแล้วอายุ ตอนนี้อายุกี่ปี ฮะ10 ปีก็ได้เห็นเข็ม5 ปีเดิน2 ครั้งเอง2กิ๊ก ถ้ามันมี100 ปี1กิ๊ก พวกเราทุกคนหมดสิทธิ์เลย เพราะเราจะไปสวรรค์ก่อนเข็มที่5ที่6เดินนะเพราะงั้นเขาทำมาสั้นๆนะดีแล้วทำให้เราได้เห็น คำนวณได้แค่เป็นเวลานะ นี่คือวงจรของชีวิต แต่สังสารวัฏที่นิยม สังสารวัฏเนี่ย ชาติหนึ่งเราจะเห็นเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่ง หลายคนเนี่ย เรายังไม่ได้เห็นภพชาติเพราะเราตายก่อนทุกทีก่อนมันจะเกิดชาติใหม่ใช่ไหม เขาจึงเอาอายุคนเป็นหนึ่งชาติ แต่คนไหนเห็นคนตายแล้วเกิดใหม่นี่เขาจะเห็นโอ้ย ชาติหน้ามีจริง อย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงของสัตว์อย่างเห็นเณรพิมพ์เนี่ยตายแล้วเกิดตายแล้วเกิดเกิดชาติที่ก่อนโน้นมาจากนรก รู้จักนรกไหมเนี่ยจากนรก เป็นเปรตแล้วมาเกิดเป็น คนพอตายจากคนไปเกิดเป็นเทวดา ตายจากเทวดามาเกิดเป็นเณรพิมพ์ชาติปัจจุบันนี้เห็นไหมจะเห็นสามชาติ คนไหนที่เห็นอย่างนี้ ที่เห็นสังสารวัฏยาวนานเห็นภพชาติต่างๆคืนวันเพ็ญเดือนหก ในวันตรัสรู้พุทธเจ้า ท่านบอกว่าท่านเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายเหมือนเคยคนยืนอยู่บนทางสี่แพร่ง สี่แยกอะเห็นคนเดินอยู่ทางยืนอยู่ทางสี่แยก เณรพิมพ์เคยยืนอยู่ทางสี่แยกไหม ถ้าคนยืนอยู่ทางสี่แยกจะเห็นรถเลี้ยวซ้าย ก็มี รถมาจากซ้ายเลี้ยวขวาก็มีรถตรงไปก็มี จาก ซ้ายเลี้ยวขวาขวาเลี้ยวซ้ายจากหน้าเดินตรงกับพริบไปแล้วจะเห็นเยอะแยะเลยทั้งตรงก็มีซ้ายก็มี พุทธเจ้าท่านบอกว่าท่านเคยเห็น เหมือน ยืนอยู่ทางสี่แพร่ง มีประตูอยู่สี่ด้านมีคนเดินเข้าเดินออกจากประตูหนึ่งบ้านหลังเล็กไปสู่บ้านหลังใหญ่ บ้านหลังน้อยไปสู่บ้านหลังใหญ่มีทาง เส้นเล็กไปสู่ทางเส้นใหญ่แล้วแล้วเล่าเล่าคือเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ เห็นสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ถ่ายเทจากสวรรค์ไปสู่ มนุษย์ จากมนุษย์ไปสู่สวรรค์อย่างนี้เขาบอกว่าท่องเที่ยวอยู่ในสุคติภูมิ คือสวรรค์และมนุษย์ชื่อว่าสุคติภูมิ บางคนจากสัตว์ดิรัจฉานไปสู่ เปรตจากเปรตไปสู่สุรกายว่าท่องเที่ยวอยู่ใน อบายภูมิแล้วแล้วเล่าเล่า ท่านจึงเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ น่ากลัว ของผู้ที่เห็นภัยของวัฏฏะมันไม่จบไม่สิ้น ท่านเห็นอย่างนั้นแต่พวกเราไม่เห็นพวกเราก็ ไม่กลัว ไม่กลัวจึงเป็นเหตุให้ว่า จนเป็นเหตุให้เราว่าเขาบอก ปุถุชนทั้งหลายเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยนะ กลัวตาย นี่พวกเรากลัวตาย กลัวจะไม่ได้อยู่กับลูกกับหลาน กลัวว่าจะพลัดพรากจากทรัพย์สมบัติ กลัวว่าเราจะพลัดพรากจากสิ่งที่เรามี เรามีอะไรบ้างล่ะ เรามีบ้าน หลังใหญ่ก็กลัวว่า จะพลัดพรากจากบ้านหลังใหญ่มีภรรยาที่ดีมีสามีที่ดีก็กลัวพลัดพรากจากสามี ใช่ไหมโยม กลัวจะทิ้งรถทิ้งบ้านทิ้งเงินทิ้งทองทิ้งการงานลูกที่ดีไป ไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้เพราะ เราไม่รู้มันจึงกลัว แม้คน มีสามีไม่ดีมีภรรยาไม่ดีก็กลัวนะ ไม่อยากทิ้งเข้าไปหรอก ลูกไม่ดี ก็ไม่อยากทิ้งลูกที่ดีแม้กระท่อมรั่วๆอยากจะทิ้งไปเปล่าโยม ไม่อยากทิ้งหรอกเสียดายอยู่ดีใช่ไหม มี10 บาท ก็ห่วง10 บาท มี1,000ก็ห่วง1,000มีบ้านหลังเล็กก็ห่วงหลังเล็กนั่นแหละ นี่คือความเป็นห่วงที่มันผูกพัน มีสมบัติน้อยก็ห่วงที่น้อยๆที่เรามีนั่นแหละ ท่านจึงบอกว่าปุถุชนเนี่ยกลัวตาย แต่พระอรหันต์ทั้งหลายท่านกลัวเกิด ท่านไม่อยากเกิดอีกท่านบอกถ้าเกิดทุกครั้งมันก็จะมีปัญหาเดิมๆปัญหายังไงปัญหาของการเกิด ถ้าเกิดมาเป็นผู้หญิงมันก็ทุกข์แบบผู้หญิงเนี่ยนะ ทุกข์ เกิดมาเป็นคนก็ทุกข์แบบคน เกิดเป็นแมวก็ทุกข์แบบแมวทุกข์เกิดมาเป็นหมาก็ทุกข์แบบหมา หมาทุกข์ยังไงโยม งั้นในพิมพ์หมามันทุกข์กันยังไงก็ต่างกับคน คนก็ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะมีเสื้อผ้าใส่ใช่ไหม หน้าหนาวก็ไม่มีเสื้อผ้าใส่ เวลาหิวก็ไม่มีตังค์ ไปซื้อข้าวมากิน เวลาป่วยก็ทุกข์เรื่องไปหาหมอ ก็บอกว่าคลินิกไหนดี หมอที่ไหนเก่ง ที่ไหนที่เขารักษาดีแล้วที่ไหนรักษาดีแล้ว ไม่เจ็บมีไหมฉีดยาไม่เจ็บมีไหมไปถอนฟันไม่เจ็บมีไหม เป็นห่วงเรื่องที่ สิ่งที่เรามี ห่วงปวดฟันไปถอนฟัน แสบตาไปหยอดยาตาไปสารพัดที่เราต้องรักษาดูแลมันร่างกายนี่นะ เวลาผมหงอกก็ทุกข์ใช่ไหมโยมต้องไปย้อมอันไหนที่มันอยู่ได้นานหน่อย ย้อมถาวรมีไหม พอเล็บยาว ทำไง ไปร้านตัดเล็บไปร้านย้อมเล็บไปร้านแต่งโอ้เยอะแยะเลยแต่สัตว์ไม่มีปัญหาเรื่องนี้ใช่ไหมโยมไพลิน เห็นไหมมันเป็นทุกข์คนละอย่างกันเห็นไหม เห็นแมวไม่เห็นเรื่องย้อมสีเลยผม <laughs> ไม่ห่วงเลยนะปวดฟันมันก็ไม่ต้องห่วงมันไปหาคลินิกไหนดีใช่ไหม ร้านตัดเล็บก็ไม่ต้องเข้า มันก็ทุกข์ไม่เหมือนกันหรอก เพราะว่า เกิดทุกครั้งมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้ปัญหาของสังสารวัฏ ผู้ชายเขาก็ไม่ทุกข์แบบผู้หญิงนะ ไม่เห็นผู้ชายไหนไป เข้าร้านแต่งเล็บใช่ไหมครับไม่มีอ่ะ มีแต่พวกตุ๊ดเนาะ ใช่ไหม <laughs> นี่ไม่เหมือนกันอย่างพระก็ไม่ทุกข์เหมือนโยมโยมก็ไม่ทุกข์เหมือนพระ แต่ที่สรุปโดยได้สรุปโดยตามความเป็นจริงคือไม่มีหรอกที่จะไม่มีทุกข์ทุกข์ตามสภาพของฐานะนั้นๆพระก็ทุกข์แบบพระนั่นแหละ พระทุกข์เรื่องอะไรโยม ทุกข์เรื่องเณรดื้อ <laughs> โยมก็ทุกข์แบบลูกดื้อใช่ไหม ทุกข์เพราะเณรดื้อ ทุกข์เพราะเณรไม่เชื่อความ ทุกข์เพราะเณรไม่ตั้งใจ ทำข้อวัดปฏิบัติทุกข์เพราะพระดื้อทุกข์เพราะพระไม่ตั้งใจข้อวัดปฏิบัติเหล่านี้นะทุกข์เพราะ เสนาสนะรั่วพัง ไม่มีงบมาซ่อมบำรุง ทุกข์เพราะปวกขึ้นกุฏิเห็นไหม <laughs> ทุกเจ้าวาด วันก่อนอาจารย์มาสุภาพท่านบอกว่า สงสัยโลกนี้เป็นโลกของเจ้าวาดเห็นเจ้าวาดทุกวัดมีโรคนี่แหละโรคเครียดเครียดเรื่องอะไร ไม่เครียดได้ยังไงฟังผมยังเครียดเลย โยมโทรมาหลวงพ่อหนูมีปัญหาอยากปรึกษาหลวงพ่อหน่อย แฟนหนูนะ มาเกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อใช่ไหมแฟนหนูนะ มันไปตะลอนตะลอนนี่2 วันแล้วยังไม่กลับ บวชก็เคยบวช หนูกุ้มไม่รู้จะทำยังไงมีธรรมะอะไรที่จะให้กำลังใจหนูหน่อยไหม ผัวกลับไม่ตรงเวลามีพระเดือดร้อนเนี่ยนะ ถ้าวางสายยังไม่นานนะ ก็โทรมาใหม่แล้วคนใหม่นะที่นี่นะ ลูกหนูอ่ะ มันไม่ไปโรงเรียน ติดเกมไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงไปบวชกับหลวงพ่อดีไหม ก็มาเล่าให้พระฟังพระก็ต้องมารับฟังเรื่องปัญหาของชาวบ้าน พอคุยกันปุ๊บเจ้าวาด 2-3 รูปฟังบอกเหมือนผมเป๊ะเลยก็มีโยมปัญหา โยมมาหาพระก็จะมาเล่าเรื่องปัญหาว่าให้พระช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยนี่ก็ทุกข์ใช่ไหมโยม ว่าทุกข์เหล่านี้มันเป็นความจริงของชีวิตนะ ที่เล่าเนี่ยที่เล่ามาในรออาจารย์ก้องท่านเดินทางมาเมื่อคืนนี้นะจะให้ท่านสัมโมทนียกถาให้โยมฟัง ท่านมาเลทแป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกตามที่โยมรอคอยหลายคนถามว่าหายไปไหนตั้งนานเป็นเดือนเป็นปีไม่ค่อยมาเยี่ยมมาหา ท่านก็มีงานไปทำงานหลายๆที่ดูแลหลายวัดมีงานอบรมมีงานสอนมีงานเกี่ยวกับกิจของพระศาสนาแต่พระแต่ละรูปท่านยุ่งไม่เหมือนกันหรอกนะก็ความทุกข์ของแต่ละองค์แต่ละท่านอาตมาไม่ได้ไปไหนก็ทำอยู่ในวัดแต่อาจารย์ก้องท่านเดี๋ยว ขึ้นเหนือล่องใต้มีกิจกรรม งานของพระอยู่บ่อยๆเนืองๆไม่ค่อยมีเวลาพักหรอกพอดีได้ข่าวส่งข่าวนะไม่ได้ข่าวหรอกส่งข่าวนิมนต์ด้วยบังคับด้วยว่าเอ้ยที่วัดเราจะมีงานนะ ลงมาช่วยหน่อย วันที่6เนี่ยจะทำพิธี หล่อ หัวใจพระพุทธเมตตา แล้วก็เชิญพระ4 องค์นะโยมเห็นแต่รูปบนป้ายเห็นไหม4 องค์พุทธโสธรพุทธเมตตา พุทธลังกาพุทธ ผู้กามมาเนี่ยจะขึ้นยอดบัลลังก์วันที่6ช่วงหลังจากฉันเพลเสร็จนะท่านก็เลยลงมาเมื่อคืนนี้